สวัสดีค่ะ วันนี้วันที่หนึ่งพฤษภาคมสองพันห้าเอ้ย <laughs> เออใช่ใช่หนึ่งพฤษภาคมสองพันห้าร้อยหกสิบหก
หกหก
แม่ไปช้อปปิ้งมาได้ของมาเยอะเลย <laughs> ไปคลองถมด้วยไปร้านเอ็มด้วย ใช่ป่ะจ๊ะ <laughs> โอ้ได้ของมาเยอะเลย
อืมได้แคบหมูด้วยได้แหนม
ได้แคบหมูได้ ปลาดุกกระดุกกระดิกมา
อืม
สองตัว
อืม
<laughs> โอ้ เยอะจัง
อืม
ได้แหนมมา อุ้ยแหนม
อืม
อุ้ยแม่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  อู้แหนมก้อนแหนมถุงใหญ่ <laughs> แหนมถุงใหญ่ <laughs> แหนมถุงใหญ่มาสามถุง
อืม
เนาะ
อืม
แล้วก็ มีแคบหมู
แคบหมู
โอ้แคบหมูถุงใหญ่ยี่สิบบาทอืม
ถุงยี่สิบบาท
ก็ไปช้อปปิ้งร้านเอ็มมาก็ซื้อ
อืม แหนมเอ้ย
อู้ปลาดุก
ปลาดุกสองตัว
อู้ปลาดุกก็ตัวใหญ่นะสองตัวอืม
อืม อืม
โอ้ ได้มาเยอะเลยนะ <laughs> ได้ทิชชู่อู้ขนม <laughs> มีขนมด้วย <laughs> มีแครอท
อืม อืมมีแป้งแป้งยาย
อืม มีแป้งมี เต้าหู้ไข่
แป้ง
มีน้ำตาลทราย น้ำปลา โอ้เยอะ ของ <laughs> ของจำเป็น ของใช้จำเป็น
สามร้อย โอ้บาทสามร้อย
<laughs> ไปช็อปมา ไปช็อปมา
ชอบมา
<laughs> ไปคลองถมดู ไปคลองถม ซื้อแหนม ปลาดุกมาสองตัว <laughs> มาละคุณแม่มาละขึ้นมาละขึ้นมาละขึ้นมาขึ้นมาละ เหนื่อยไหมเหนื่อยไหมเหนื่อยไหม <laughs> พักพักนั่งพัก อากุญแจรถคือ <laughs> นั่งพักก่อนพักเหนื่อย เออมันก็รู้สึกว่าร้อนๆเนี่ยเพราะว่ามันใส่เสื้อแขนยาว โอ้ใส่เสื้อแขนยาว โอ้ยถอดเสื้อแขนยาวก่อน
อืม
อืม จะสั่นๆหน่อยนึงเพราะว่าถอดเสื้อออกมาเร็ว กองไว้ก่อน ถอดเสื้อกองไว้ <laughs> ร้อนมาก ร้อนนะ พ่อพ่ออยู่ในห้อง
ฟังข่าว
พ่อดูข่าวอยู่ <laughs>
อืม
โอ้ อุ้ยเอ้ย <laughs> คิดจังเนี่ย เออสวยจังเลย อืมใส่เสื้อใหม่ด้วยนะ ใส่เสื้อใหม่ด้วยนะ
ใช่ไหม
<laughs> ใส่เสื้อใหม่ด้วยนะที่เขาแจกมาตอนวัน
นี่เขาอ่านว่าอะไร ไม่เข้าใจ
สงกรานต์
อ่ะเขาอ่านว่าไง
กกอะไรนั่นน่ะย่อมาจากสำนักงานอะไรนั่นแหละอืม สำนักงานอะไรสักอย่างแหละ
ไม่เหมาะหรือเปล่า
<laughs> ฮะ
โรงไฟฟ้าไม่เหมาะหรือเปล่า
ใช่ใช่ใช่
นั่น
ไฟฟ้าการไฟฟ้า
การไฟฟ้าก็มาแจก
<laughs>
<laughs>
ใส่เสื้อใหม่ด้วยอืมสวยนะเนี่ย
สวยอ่ะ
อ่ะเข้าบ้านได้เอ้ยได้ชูสองนิ้วเมื่อกี้เฮ้ เข้าบ้านแล้วเข้าบ้านเดี๋ยวมันหิ้วเองเดี๋ยวมันหิ้วเอง เข้าบ้านแล้ว อู้ เปล่าพ่อหลับเปล่า พ่อจ๋ากลับมาแล้วไปตลาดคลองถมกลับมาแล้ว ฟังข่าวอยู่เหรออ่า ชูสองนิ้วหน่อยอ่าหล่อหล่อหล่อเอ้ยยิ้มหวาน ชูสองนิ้วหน่อยค่ะคนสวยเออกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะขอบคุณค่ะ